โอเคฮะ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับ Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำเอ่อ อะไรวะ เอ่อ ฟาร์ม spawn อะฟาร์ม spawn monster พูดผิด อ่า ต้องเป็น ฟาร์มจากกรง spawn อะเออ ก็คืออย่างที่ อันเนี้ยที่ผมเจอก็คือเป็นกรง zombie นะ เออ ก็เนี่ย ถามว่าผมจะทำทำไม ผมทำเพราะว่ามันจะต้องแบบ มีที่ฟาร์มเวลบ้างนะครับ เออ จะให้แบบมามัวตกปลาก็ไม่ไหวนะครับ เออ ก็เลยแบบ อ่ะ คือตีมอนเพื่อ ปั๊มเวลอะ เออ อันเนี้ยก็จะเป็นที่เจอก็เป็น zombie zombie ก็มีเนื้อเน่าถูกไหมเนื้อเน่าก็สามารถเออฟาร์มเก็บเอาไว้ได้ เอาไว้แลกกับ เอ พี ซี หรือ Villager พวกนี้นะครับ มันก็มีประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวคิดว่าก็มาทำให้มันเสร็จซะ แล้วเราจะได้ใช้กัน จะได้ปั๊มเวลได้นะ บางทีถ้าเกิดแบบ เรา ไปตายที่ไหนมาไม่รู้แล้วของหายเงี้ยมันน่าเสียดายครับทุกคน มันจะแบบหมดกำลังใจจะเล่นกันเลยกันเลยทีเดียว โอ้ยพูดมั่วไปหมดแล้ว สิ่งที่จะต้องเตรียมไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใช้อะไรนะ แต่ว่าทีเนี้ยก็ถามว่าอ่าจากไอคลิปที่แล้วก็คือทำรถไฟฟ้าถูกป่ะเออ นี่ผมลืมอธิบายไอ้ตัวนี้ไปอย่างหนึ่งอ่าไอ้ตรงเนี้ย ไอเนี้ยคือโรงงานปั๊มลาวานะครับ ก็เนี่ยคือผมแบบ ขยายนะครับ ให้มันแบบเออผลิตได้เยอะๆหน่อยนะเออจากตอนแรกมีอยู่แค่กระจุก ตรงนี้ประมาณสองอันใช่ไหมถ้าดูคลิปเก่าๆมันจะเห็นอยู่ว่ามีแค่มีอยู่แค่สองบ่ออ่ะเออสองถังแต่เนี้ย ผม ทำใหม่แล้วก็คือ เป็นออกแบบลงเป็นโรงงานเลยก็คือผลิตทีเยอะๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งนะฮะก็ถือว่ามีมีใช้แล้ว มีลาวาใช้อยู่นะครับ ส่วนไอ้นี่ไอ้นี่คือของคุณก๊อตจิก็สร้างไว้ก็คือเป็นในเครื่องฟาร์มหินนะครับ ก็คือมานั่งขุดหินเอาตรงเนี้ย อ่า เผื่อแบบจะขี้เกียจลงไปขุดข้างใต้ดินก็มาขุดตรงนี้หินนะครับโอเค แล้วก็อ่าทางรถไฟผมเนี่ยตอนนี้ผมโยงไปถึงอ่าฝั่งไปถึงทะเลทรายแล้วนะตอนเนี้ยเอ่อทางเนี้ย ก็ค่อนข้างยาวนะยาวมาก อ่า โอเคส่วนอ่า เข้าเรื่องก็คืออ่าตัวกรง spawn monster มันจะอยู่ข้างล่างนี่ครับทุกคนอ่าจากคลิปที่อยู่อ่าคลิปที่ไปลงเหมืองอ่ะเออมันจะมีอยู่ที่เจอนะครับ ก็คือผมมา มา ตรงนี้อ่าแล้วก็ไอ้เหมืองเนี่ยไอ้เหมืองเนี่ยคือยังไม่ได้สำรวจนะเดี๋ยวค่อยมาทีหลังนะครับ แต่ว่า มันคนละเหมืองกับมันคนละเหมืองกับไอ้คลิปนั้นเออมันคนละเหมืองกันนะครับเพราะว่าไอ้นี้ไม่ยังไม่ได้สำรวจนะครับผมเห็นไปอ่าเป็นเงามืดๆอยู่ อ่าต่อไปก็เนี่ย โอเค spawn อันนี้ผมก็เจาะรูลงมาแล้วอ่า ทำทางลงมาแล้วเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมจะมาทำตรงนี้แหละให้เป็นห้องสำหรับ spawn เลยแล้วก็จะแบบทำเป็นจุดสำหรับตีมันนะครับ โอเคก็ ก็เดี๋ยว อันเนี้ยแบบ แบบก็คือผมไปเอาจากอ่า ที่อื่นมาเหมือนกันนะครับอ่าก็คือผมดูของอ่าชาวก็คราฟนะครับอ่าก็ใครที่ดูอยู่ก็ไปติดตามมันได้นะฮะเริ่มมาก็อ่านี่เอ่อ ในนี้มีอะไรไหมไม่มีนะโอ้มี มีอยู่ก็ทุบเลยนะครับไม่มีประโยชน์นะฮะตรงนี้ เราจะทำการขุดนะครับ ห้องนะครับขนาด อ่า เก้าคูณเก้า เออเก้าคูณเก้าก็คือ <coughs> ห่างออกจาก อี spawner เนี่ยสี่บล็อกนะครับหนึ่งสองสามสี่อ่านี่สี่บล็อกอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่อ่าห้องประมาณนี้สี่บล็อกนะครับหนึ่งสอง สามสี่อ่า อ่าเดี๋ยวขุดๆไปก่อนขุดๆไปครับอ่า อ่าสี่บล็อกสี่บล็อก ขุดไปนะเออขุดไปก่อน สี่บล็อก คือให้มันขนาดเป็นเก้าคูณเก้าอ่ะอ่าเดี๋ยวผมขอเวลาขุดก่อน อ่าโอเคกันนี้ก็กว้างนะ เก้าคูณเก้านะครับ อ๋อลืมลืมตรงนี้ เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่โอเควันนี้ เราก็จะ อุดไปเลยตรงนี้อุด อ่าล้อมไว้ โอเคต่อไปก็ ขุดสูงขึ้นไปสองบล็อกนะครับ สูงจากไอ้กล่องเนี่ยสองบล็อกอ่าหนึ่งอันนี้หนึ่งนี่สองอันนี้เกินครับอุด สูงสองบล็อก นะครับ ไอ้ที่ไม่ใช่ก็ขุด ทิ้งนะครับอ่า ข้างบนสองบล็อกใช่ไหมข้างล่างก็สองบล็อกครับขุดลงไปเหมือนกัน ระวังอย่าไปขุดโดนกรงมันนะถ้าเสียก็เสียเลยนะ โอเคเราตอนนี้เราก็ได้ ห้องขนาด เก้าคูณเก้านะครับแล้วก็สูงห้าบล็อกแล้วเรียบร้อย นะครับทีนี้ต่อไปก็ เราจะให้ ต้องมีทิศทางน้ำนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ เราไม่มีน้ำเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาก่อน ลืมน้ำ อ่าโอเคฮะได้น้ำมาแล้วเราก็เทครับเทตรงมุมสองมุมนะครับ อยากจะให้มันไหลไปทางทิศไหนก็เทไปทางนั้นนะครับเออ ไม่ใช่อยากให้ไหลไปทางทิศไหนก็ให้เทฝั่งตรงข้ามนะครับอย่างเช่นอยากผมอะอยากจะให้มันแบบ ไหลมาทางฝั่งนี้ถูกไหมเราก็เทน้ำจากฝั่งนู้นมาอ่าโอเคก็มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ ขุดลงมาชั้นหนึ่งก่อน ขุดตรงที่มันไม่มีน้ำนะครับอ่าขุดลงมาก่อนหนึ่งชั้น เสร็จแล้วก็อ่าตรงกลางนี่นะตรงกลางเจาะเข้าไปนะครับ เจาะเข้าไปลึกประมาณสาม สามช่อง <laughs> ลึกเข้าไปสามช่อง อ่า แล้วก็ อ่ะ ขุดลงไปชั้นหนึ่ง แล้วก็ อ่า ตรงนี้ขุดอีกเนี่ยอีกหนึ่ง อ่า แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ไปเอาไม้รั้วมาครับ ไม้รั้วก็พอดีแล้วอยู่ในเหมืองก็ทุบเอาตรงนี้แหละ มาวางตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ เหมือนแบบให้มันไหลมาได้อะ อ่า ต่อไปก็ เอ่อ แปะตรงนี้ไปก่อนนะครับ เออ ลืมไปว่ะ เราต้องมีน้ำถังนี่ว่ะ <laughs> อ่า ไหลมานี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ขุด ขุดขึ้นไปฮะ ขุดขึ้นไปเท่าไหร่วะ เอ่อ ตอนนี้ขุดขึ้นไปประมาณยี่สิบ ยี่สิบบล็อกครับทุกคน ยี่สิบบล็อก เอ่อ ตอนนี้ลบสามสิบหก ใช่ไหม เราก็ต้องขึ้นไปที่ลบสิบหกนะครับ อ่า ขุดดิ่งขึ้นมาเลย โอเค มาอยู่ที่ชั้นสิบหกแล้วนะครับ แปะไฟไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ เอากำ ผมต้องขุดไปทางไหนวะ ทางนี้ใช่ไหม เออ ขุดลงมาก่อนนะครับ คือถ้ามันเป็นช่องน้ำไหลอ่ะ เออ แล้วก็นี่ใช่ไหม มันก็จะไหลมา ทีนี้ไอ้ตรงนี้ก็ต้องขุดลงไปนะครับ เดี๋ยวมันต้องแปะป้ายไปด้วย เอ่อ ขอทำป้ายก่อน ทำป้ายเพราะว่าไม่ให้น้ำมันไหลครับ เพราะมัน ใช้แปะไว้อย่างงี้แหละ โง่ๆเลย มันแบบ มันจะ น้ำมันจะไหลไม่ไหล เออ เห็นเขา water lock ไหมครับ water lock ก็คือเก็บน้ำได้ คืออันนี้มันเก็บน้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นบล็อกน้ำมันจะไม่ไหลผ่านบล็อกนี้นะครับ มันจะเหมือนเป็นกั้นน้ำไปเลยนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ เทน้ำไว้ เห็นไหม เห็นไหม พอเทน้ำปุ๊บมันก็จะ เห็นไหม มันจะน้ำมันไม่ ไม่ไหลลงไป เห็นไหม อ่า ประมาณนี้ ต่อไปครับ เราก็ขุดลงไป ขุดลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะ มัน มันไอ้นี่น้ำมันไหลมาอย่างเงี้ย มันจะ มันไม่ถูกถูกปะ เดี๋ยวมันต้องมีวิธี โอเคฮะ ก็ดูมาเมื่อกี้ เอ่อ มันก็ต้องแปะไอ้นี่ แปะป้ายไว้เหมือนกันนะครับ กั้นไม่ให้น้ำออก แล้วก็จริงๆเนี่ย ตรง ตรงนี้มันจะมีบล็อกอะไรวะ บล็อก soul sand เออ เดี๋ยวต้องไปเอา soul sand มาก่อน มาดูพิกัดตรงนี้ก่อนนะ เอ่อ หนึ่งหกห้าลบสาม หนึ่งหกห้าสามสี่แปด มันหนึ่งหกห้าสามสี่แปดใช่ไหม โอเค มันจะมา drop ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมันน่าจะมา drop ตรงนี้นะ โอเค นี่ผมแค่อ่ามาทำทางลงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปใหม่ โอเค แล้วก็เราก็จะขุดลงไปเลย หวังว่าจะไม่มีอะไร <laughs> แบบมันลาวาบ่อลาวาตัดหน้านะ ไม่มีนะ นี่โอเคเห็นปะมาลงรูนี้พอดี เพราะนั้นเดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นห้องนะครับ เดี๋ยวผมไปเอา สาหร่ายกับ soul sand มาก่อนนะครับ มันต้องใช้ โอเค soul sand หนึ่งก้อน แล้วก็สาหร่ายเนอะสาหร่ายไปเก็บมาแล้ว นี่สาหร่าย เอาสักประมาณอ่ายี่สิบก็ได้ เพราะว่าเราสูงยี่สิบถูกไหม อันนี้ก็คือ เราจะเป็นทำเป็นลิฟต์น้ำนะครับ เออเป็นลิฟต์น้ำ เพราะว่าเอ่อ soul sand เนี่ยมันจะสามารถสร้างฟองสบู่ไปในทางทิศทางขึ้นนะครับ ก็คือมันจะให้ตัวเราลอยขึ้นไปได้ อ่า ก็คือเราจะเป็นการพา ม็อบอะลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่าใช่ใช่ต้องมี hopper นะครับ เอาไว้ลองเก็บของ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะทำลิฟต์เดี๋ยวขอเจาะตรงนี้ก่อน มันได้ผมได้เวลาผมไหลตกลงมาจะได้มันไม่เจ็บนะครับ เออ ตรงนี้เราก็จะแปะอี soul sand เข้าไปนะครับ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมตอนนี้น้ำไม่มีแล้วนะ นี้เราจะทำยังไงใช่ไหม ตรงนี้เราก็แปะสาหร่ายเข้าไปครับ อ๋อ เดี๋ยวเจาะรูนี้ก่อน เหมือนเป็นรูระบายอากาศ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มีไว้ทำไมเหมือนกัน อ่า ต่อไปครับก็สาหร่ายแปะไปครับ แปะไป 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 อ่า แปะ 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 อ่า แปะจนสุดแล้ว ทีนี้เราก็ไหลมา ไหลลงมาปุ๊บ แปะ อ่า โอเค ไหลแล้วไงต่อ เราก็ไป อ่า ตอนนี้เราก็ทุบสาหร่ายทิ้งไป นะครับ อ่า ทุบไปแล้ว ตอนนี้เขาจะไหลไหม อ่า ไหลมา แล้วก็หล่นลงมา อ่า ประมาณนี้นะครับทุกคน ระบบประมาณนี้เลย สาธิตดูอีกที ไม่ไม่ไม่อ่ะตอนเนี้ย อันนี้คือไหลขึ้นไปนะ เดี๋ยวทีนี้เราจะเจาะนี้ออก นะครับ อ่า เจาะทีละเจาะเข้าไปหนึ่งขั้นนะครับ อ่า ทีนี้น้ำมันก็จะแบบ มันก็เป็นแบบ โฟลว์ไปทางเดียวกันแล้ว ถูกไหม อ่า เนี่ย ไหลมา ไหลมา ไหล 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 แล้วก็มันก็จะติดหัว แล้วก็ไหลขึ้นมา ปึ๊บ มาติดนี้ต่อไหลลงมา อ่า นี่ อันนี้คือ โฟลว์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ยังไงเอ่ย ทำห้องรอนะ เราจะทำไงต่อนะ อ่า เราก็จะ ทำก็ได้ไม่ให้มัน ไม่ให้มันออกมานะครับ ขังไว้ข้างใน ก็เดี๋ยวผมจะ อ่า ทำ เอ๊ะ <coughs> มันทำไอ้นั่นไม่ได้เหรอวะ สแลบ โอ้ แม่ง ขุดธรรมดา เมื่ <laughs> อกี้ มันเป็นดิสเลตธรรมดา ทำไม่ได้ อ่า นี่ อ่า สแลบ เราจะให้มัน ประมาณอย่างนี้ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> คิดไม่ออก เออ ตักน้ำออกก่อนแป๊บ แล้วก็ อุดนี่ไว้ ทำ hopper วาง อันนี้อ่ะ ไว้งี้ก่อนแล้วกัน กั้นอย่างนี้ ปิดอย่างนี้ ปิดรูไว้ เฟนก็ว่าอยู่ มันนี่นี่ไง ห้องมันแคบกันเลยแบบมุมมองอะไรแบบดูแบบอึดอัดไปหมดเลย เดี๋ยว อย่างเงี้ย อ่า มันก็ออกมาไม่ได้แล้วใช่ไหม แล้วก็ อ่า สมมุติอย่างนี้แล้วกัน วางกล่องตรงนี้ อันนี้ผม อ่า เผื่อช่อง ไว้ให้ ปิด เผื่อช่องไว้ให้แบบ อ่า ตี ให้แบบ ให้มันลงมาแบบไม่เบียดกันนะ ประมาณสามช่องแล้วกัน โอเค ก็เลยแบบกระจายกระจายกันนะครับ อันนี้เอาให้มันเปิดกล่องได้ ปิดรูไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ไม่รู้จะ work ป่ะนะ ต่อไป แล้วเราก็มาที่นี่ อ่า เราจะ อุดรู เราจะ เอาไฟนี้ออก แล้วก็ปิด ด้วย slab นะครับ ไม่ให้มันไปยืนข้างบน กรงนี่นะครับ เวลามัน spawn นะครับ โอเคฮะ ต่อไปก็ เริ่มเอาไฟออก นะครับ อ่า มันเกิดแล้ว เกิดอะไรนะ อ่า มันก็ไหลไปนะฮะ ไหลเข้าประตูไป โอเค ทีนี้เราก็ได้ห้องแล้ว ห้องสปอนนะครับ ดูมันนะฮะ อ่า เนี่ยมันก็จะไหลไป ไหลไป อ่า แล้วไปมันก็จะไปตกอยู่ฝั่งนู้น อันนี้เดี๋ยวว่าไอ้ตรงโพรงเนี้ย อ่า เนี่ยมา มีทั้งมีชุดเกราะด้วยอ่ะ ไหลเข้าไป ไหลเข้าไป ส่วนไอ้โพรงตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะว่าเอากระจกทึบมาติดนะครับ เผื่อให้แบบมองเห็นว่าเออตรงนี้เป็นห้องสปอนนะ อะไรอย่างนี้ ต่อไปฮะ ทีนี้เราก็จะมาดูอีตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมารอ มันก็จะมารอตรงนี้เห็นปะ ที่ว่าต้องเอาสแลบแปะไว้อย่างเงี้ย เพราะว่ากันเผื่อมีซอมบี้เด็กนะครับ เผื่อมีเด็กเป็ดมา มันจะได้แบบออกมาไม่ได้นะครับ อ่า ไปเนี่ย พอมันออกมาเยอะเราก็จะ ตี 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 เนี่ย ก็ถือว่าได้ฟาร์มเวลไปในตัวนะครับ เราก็ได้ อ่า หลูดออกมาด้วยนะฮะ อ่า นี่ก็คือ อ่า ที่ฟาร์มซอมบี้นะครับ ก็เนี่ยเสร็จแล้ว อันนี้คือระบบใช้งานได้นะฮะ เรียบร้อยดีนะครับ ก็เราก็ยืน เอ เอฟ เค เงี้ย รอให้มันมาเยอะๆ เราก็ตี ตี ตีนะครับ เราก็จะแบบฟาร์มได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ก็เพียง อ่า ก็เนี่ยครับ ก็ฟาร์มซอมบี้นะฮะ ก็สำหรับ skeleton ก็ทำแบบเดียวกันได้นะครับ เอ่อ skeleton ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าแมงมุม แมงมุมผมไม่รู้นะครับ ว่ามันทำยังไงนะ เพราะว่าแมงมุมมันแบบมันจะชอบไต่กำแพงได้ถูกไหม เออ มันจะอาจจะทำอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมไม่เคยทำเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ใช้ได้กับ อ่า ซอมบี้กับ skeleton นะครับผม โอเคฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนแหละฮะ เพราะว่าเอาแค่ฟาร์มซอมบี้อย่างเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคิดว่า อ่า น่าจะได้ไปลุย Nether จริงๆจังๆแล้ว เพราะว่าเราจะได้มาฟาร์มอีกเลเวลนี่แล้วก็เอาไปตีบวกของดีๆแล้วนะครับ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ